เฮ้ย
พี่พี่ทำอะไรอยู่อ่ะ
ฮะไปดูช่องอันนี้อ่ะ
พี่
MA SOU อยู่อ่ะโคตรขำอ่ะสนุกด้วย
เอ้ยช่องนี้ดีพี่แล้วพี่ได้ติดตามปะ
อ๋อก็ดูเฉยๆอ่ะไม่ได้ติดตามเลยทำไมอ่ะมีอะไรอ่ะ
คลิปหนึ่งอ่ะมันทำยากนะเว้ยกว่าจะได้แต่ละคลิปอ่ะมันยากลำบากมึงจะไม่กดติดตามกันหน่อยเหรอเดี๋ยวกูเตะขาสองท่อน
โอเคนะทุกคนเดี๋ยวผมมีกิจกรรมนะ เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะคิดสัตว์ในตัวในในหัวผมนะโอเคป่ะแล้วแล้วคุณก็ทายเดี๋ยวต่อแถวกันเลย มาครับคนแรกครับ มามาพิมพ์มาเลย ผิดครับไปต่อแถวใหม่ มาสิงโต ผิด มาฟิล์ม ผิด เฮ้ยยากนะ ผิดครับผิด มามึง ผิด มาพี่คาร์ลอสมา อะไรอ่ะ
ทำไปทำเหี้ยอะไรทำเพื่ออะไร
ผิดผิด
Thank you
ผิดผิดผิด อุ้ยไม่ได้เลยเหรอ ผิด โหโคตรง่ายอ่ะนะง่ายจัด ไม่ใช่ครับไม่ใช่
แรกแรก
เดี๋ยวใบ้นะ ตัวเท่าแมว ช้า
อ๋อ
เอ้าไอ้เหี้ยอ้วน
เฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ย
เอ้าไอ้เหี้ยอ้วน
เต่าเล็ก
ผลไม้แล้วกัน ผลไม้ผลไม้ เดี๋ยวผมขอคิดก่อนนะ อ่ะได้ละได้ละ
คาร์ลอสพิมพ์คาร์ลอสตัวอะไรอ่ะ บึกโก้น
สาม แอบผิด
อ๋อ
สาม สอง ผิด ผิด
เหี้ย เหี้ยกับมัน
ทุเรียนทอดทำไม ผิด
เนี่ยรอบรอบแล้วต้องต้องใบละต้องใบ
โอเคตอนนี้รอบหนึ่งแล้วนะ
ไปไป ไม่ไม่เจียไปเรื่อยใช่ปะ
ลูกใหญ่ โอเค
ลูกใหญ่เหรอ
แค่นี้นะลูกใหญ่โอเคไหม
ใหญ่ อ่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวคิดนี่รู้รู้รู้ละรู้ละรู้ละอ่ารู้ละรู้ละ
โอ้ย
ลูกใหญ่เออเออมึงมึงลงมามึงออกมาเออเดี๋ยวมึงตอนหลังตอนแถวเออตอนแถวไป
ไป
โอ้โห
โอ้ยเชื่อสิ่ง
ไลตัด
สิงโตแม่งถูกว่ะ
เฮ้ยพี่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 ไม่มีสม สมโมอะไรคือสมโม
เขียนไม้โท เกี่ยวดิเกี่ยวดิเองเรียมเขียนไม้โทอ่ะเอาใหม่นั้นเอาใหม่เลยเริ่มใหม่เริ่มใหม่
เอาไปเลย
เริ่มใหม่เริ่มใหม่เริ่มใหม่
เอ่อประเทศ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 
นั้น
ประเทศประเทศประเทศ
ต่อไปก็จะเป็นประประเทศนะครับประเทศ
เสร็จกูเนี่ย
เดี๋ยวผมขอ นึกก่อนนะ ขอทุกคนน่าจะรู้แหละ ครับมา
เดี๋ยว รู้สึกเล่นเกมเหรอเล่นเกมใช่ไหม เกมนะ
เม็กซิโกผิด ไปฟิล์ม
ญี่ปุ่นป่นญี่ปุ่นป่น
ผิด
ประมาณสองร้อยสอง อ่า
เร็วๆอ้วน
อ่า
ผิด
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยอันนี้ต่อเอาเอาคาเอาฮาใช่ไหม ไม่ไม่เอาตังค์เลยเหรอหรือหรือมีอยู่แล้วตังค์
เมาฮาเมาฮาขายขำ กรุงเทพมารั่วเลย จริงนะ
ผิด
อาเนี่ยเนี่ยคนในเมืองคนเนี้ยครบรอบแล้วนะ
เออเออ
ถึงไอ้ฟิล์มอ่ะ
ผิดผิด
ไอ้ฟิล์มให้ไป
มามาตอนนี้ถึงไอ้บอลถึงบอลแล้วเดี๋ยวจะใบ
อ่า โอเค
ธงมีสีแดง
โอเคสีแดงอ่ารู้ละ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 
มีสีแดงโอเค
อืม
โปรตุเกสเหรอผิด
ถ้าโปรตุเกสผิดนะเนี่ยผิดผิดอะไรโปรตุเกสเรียบร้อยไม่ได้ทั้ง เป็นโปรตุเกส
อินเดียมีมีสีแดงด้วยหรือ
นี่ข้าวเลย
อ่าอ่าผิดผิด
ไอ้นั่นนะพิมพ์อยู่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 
ไวๆด้วยครับ ผิด
เฮ้ยเฮียสีแดงน่ะ
ผิด
ตังมา เอ้าผิดเหี้ยอะไรเสียยินสีแดงนะ
ผิดดิ ก็มันไม่ใช่นั้นไงไม่ใช่มันเยอะไงมีเยอะ สีแดงสีแดงมีเยอะ
ผิดเอาไปแล้วนี่ไทยอ่ะ
เออใช่เทียบแล้วไทย
อะไรอ่ะอะไรคือฝรั่งอ่ะ
ฝรั่งเศสแล้วฝรั่งเศสฝรั่งเศส
อ๋อผิดมาเหลืออันนี้คือรอบใหม่ใช่ไหมรอบรอบบอลใช่ไหม
ฮะ
รอบใหม่ใช่ไหมเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะใบอีกนะโอเคเปล่า
อ่า อ่ะ โซนโซนโซนไหนเอเชียหรือเนี่ยเออ
โซนยุโรป
โอ้ยสัตว์ยุโรปโคตรเยอะ
ยุโรปสีแดง มา
ยุโรปสีแดงเหรอ
อิรักยุนอยู่ยุโรปเหรอ
I put my armor on, show you how strong I am.
ไปผิด
อียิปต์ หนักอีก
ผิด
I put my armor on, I'll show you that I am.
<laughs> หนักกว่าหนักกว่าอิรักอีก วิ่งไม่มีใครรู้เลยเหรอ
อันนี้ไม่ เออพี่อยู่พี่อยู่พี่อยู่
ผิดครับ
เฮ้ยเหี้ยใครวะสีแดง
เฮ้ย ถูกว่ะ
ตังมาตังมาเออตังมาตังมา
เยอะหน้ามาว่ะ
มามามา
อุตส่าห์เสียเวลาไปค้น Google
เชี่ย ต่อไปจังหวัด ทุกคนน่าจะรู้ดีจังหวัด มาทุกคน
ได้ยัง โอเค
ทายอะไรนะ
ผิด
จังหวัดจังหวัด
ผิด ภูเก็ต ผิด ผิด มา เอ้ย ผิด
เอ้ยเอาเลยเฮีย
เฮ้ย ผิดว่ะ
ตังมาตัง
เ
เฮ้ยทำเหี้ยอะไรน้อง
ผิดผิด
ฮ้ย
ขอนแก่นเหรอ ขอนแก่นผิด
แข่งขันเลยให้กูตั้งแข่งขันเลย
โอเค เอ้ยอันนี้ไม่มีใบ้นะเพราะว่าเพราะว่าแบบมันง่ายไงโอเคป่ะ เรื่อยๆเลย
ใบตัวสอนหน้า พยายามพยายามอันแรก
ไม่มีไม่มีไม่มีใบ้ไม่มีใบ้มาเลยเรื่อยๆเลยสนุกไหวสัสสนุกจัด จริงๆอ่ะกรุงเทพอ่ะมันเป็นเมืองหลวงไม่ใช่จังหวัด ผิด
ออกได้
เอาคุยอะไรวะ เร็วๆผิดจ้ะ อาลีลาเหรอเออไม่ใช่ ผิดผิด เฮ้ยโคตรง่ายอ่ะง่ายจัดง่ายจริง
พัทลุง
ง่ายเหี้ยอะไรมีตั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ผิดผิด ผิด มาอ้วน เฮ้ยเชี่ย เฮ้ยเหี้ยอ้วนผิดว่ะ
กูรู้อะไรเหี้ย
มาโรเบโตคาร์ลอส ในนี้รอบสุดท้ายนะเอาให้อ่าผิด รอบสุดท้ายนะโอเคเปล่า
นี่ก็ไปเลยไปไป
อ้าวไอ้เชี่ยสิงโตเอาเหี้ยว่ะ ไอ้สิงโต
พี่ใช่ไหม
เฮ้ยเหี้ยพี่โคตรพีกอะ
เลยเหรอ
เออ
น้อยกว่าไอ้กูจัดแหละ
ไปทุกคนแยกย้าย ใครได้ตังค์ไหนไหนขอ